ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกเฉือนชนะฟูแล่มแบบหวุดหวิดจากการยิงนาทีบาปของเจ้าหนูกานาโชทำให้พวกเขาเก็บสามแต้มไล่จี้ท็อปโฟร์ห่างเพียงแค่สามคะแนน แถมยังแข่งน้อยกว่าอันดับสามและอันดับสี่อย่างนิวคาสเซิลและสเปอร์อีกด้วย โดยเกมนี้ ปีศาจแดงนำทัพมาโดยบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่เพิ่งพ้นโทษแบนมาและได้ตัวออนโตนี่ มาเซียลกลับมายืนเป็นกองหน้าตัวเป้าอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บมาอย่างยาวนานส่วนคริสเตียโน โรนัลโดและแอนโทนีไม่มีชื่อในเกมนี้เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บและอีกคนหนึ่งที่น่าจะทำให้แฟนๆเป็นห่วงก่อนเกมจะเริ่มก็คือดิอาโก ดาโลที่ติดโทษแบนในเกมนี้โดยทำให้เกมนี้เอริก เทนฮากเลือกที่จะใช้งานไทเลอร์ มาเลเซียลงเล่นเป็นแบ็คขวา ส่วนฝั่งเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มนะครับ ออกสตาร์ทด้วยผู้เล่นที่ชื่อคุ้นหูหลายคนไม่ว่าจะเป็นเบลเลโน อิซาดิยอฟ วิลเลียมและเด็กเก่าแมนยูอย่างอันเดรส เปเรล่าส่วนที่น่าจะเป็นปัญหาหนักใจของเจ้าบ้านก็คือการที่ไม่มีชื่อของอเล็กซานดรา มิโตวิชกองหน้าตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บช่วงต้นเกมนะครับก็เหมือนจะเป็นทางฟูแล่มที่ทำได้ดีกว่ามีโอกาสลุ้นในกรอบสิบแปดหลาหลายครั้งแต่กลายเป็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาได้ประตูขึ้นนำก่อนจากคริสเตียน อีริกเซนจากจังหวะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสยิงไปฉลับอิซาดิยอฟกองหลังของฟูแล่มและเป็นคริสเตียน อีริกเซนที่วิ่งเข้ามาเหยียดเท้าส่งบอลเข้าประตูไปแบบสวยงามพายูไนเต็ดขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่สิบสี่กลับมาเล่นกันต่อครึ่งหลังก็ดูเหมือนว่ารูปเกมของทางฟูแล่มก็จะดีขึ้นเรื่อยๆและในนาทีที่หกสิบเอ็ด ฟูแล่มก็สามารถตามตีเสมอได้เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากจังหวะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสทำเสียบอลก่อนที่วิลเลียนจะพาบอลขึ้นมาก่อนที่จะจ่ายให้กับทอมเครนี่เปิดเข้ากลางให้กับแดเนียลเจมส์วิ่งเข้ามา tap in ยิงทีมเก่าเข้าไปแบบง่ายๆหลังจากนั้นนะครับแมนยูก็มาได้ประตูชัยในนาทีบาปจากตัวสำรองอย่างเจ้าหนูกานาโชทำให้แมนยูเก็บสามแต้มสำคัญตามจี้ท็อปโฟร์ต่อกันแบบติดๆโดยประเด็นที่เราจะมาพูดถึงในเกมนี้ก็คือ ประตูแรกของสองนักเตะ เริ่มกันที่คริสเตียน อีริกเซน นี่ถือว่าเป็นประตูแรกของเจ้าตัวที่ทำได้ในสีเสื้อของทัพปีศาจแดงส่วนอีกคนนึงอย่างอเลฮันโด กานาโชนี่ก็เป็นประตูแรกของเจ้าตัวในศึกพรีเมียร์ลีกและจากโอกาสที่เจ้าตัวได้รับเจ้าหนูกานาโชก็เหมือนจะตอบแทนความไว้วางใจของเอริกเทนฮากได้โดยการโชว์ผลงานอย่างยอดเยี่ยมตลอดเสมอมาและทำให้แฟนๆยูไนเต็ดน่าจะถูกใจเจ้าหนูคนนี้ไม่น้อย ประเด็นต่อมานะครับก็คือ เด เค อาร์ ร่างเทพอีกแล้ว โดยเจ้าตัวนะครับยังคงช่วยเซฟจังหวะสำคัญสำคัญต่างๆให้กับแมนยูอย่างต่อเนื่องในเกมนี้ โดยสถิติที่น่าสนใจของ เด เค อาร์ ในเกมนี้ก็คือเจ้าตัวโชว์เซฟไปมากถึงหกครั้งในเกมนี้น่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้แมนยูไนเต็ดสามารถคว้าสามแต้มสำคัญในค่ำคืนนี้ได้ประเด็นต่อมาก็คือความคมในการจบสกอร์ของทั้งสองทีม เริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะครับ การขาดหายไปของกองหน้าตัวหลักอย่างมิโตวิชทำให้ความคมในการจบสกอร์ดูน่ากลัวน้อยลงไปมาก อย่างในเกมนี้ พวกเขาสามารถทำเกมริมเส้นได้อย่างโดดเด่น แต่พอจะต้องถึงจังหวะที่จบสกอร์กลับไม่มีใครที่ทำได้น่าประทับใจเลย เช่นเดียวกับทางฝั่งผีแดง ในเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นมาคัส รัชฟอร์ด แอนโทนี มาซิยาล หรืออีลังกาที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ทั้ง สาม คนนี้ในจังหวะสุดท้ายก็ยังทำได้ไม่น่าพอใจมากนักในเกมนี้ และพวกเขาก็มีโอกาสหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นประตูได้เลย และทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงสำหรับแมตช์นี้ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเราแวดวงฟุตบอล ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราแวดวงฟุตบอลด้วยนะครับ